วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องสวรรค์ชั้นยามากันนะคะ เนื่องจากอาจารย์ได้ดูอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่ง ปรากฏภพชาติหนึ่งน่าสนใจมาก และจัดว่าเป็นภพที่มีบุญมาก คือภพชาติที่เกิดเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นยามา นามว่าเทพธิดาโสภี ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสวรรค์ชั้นยามากันนะคะ องค์พระโคตมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สวรรค์ชั้นยามาเป็นสวรรค์ชั้นที่สามอยู่สูงกว่าดาวดึงส์และต่ำกว่าดุสิต มีท้าวสุยามาเป็นจอมเทพ เทวดาในชั้นนี้มีปราสาทแก้วปราสาททองลายล้อมด้วยกำแพงแก้ว มีสวนและมีสระบัวสวยงาม เนื่องจากสวรรค์ชั้นนี้อยู่สูงมาก แสงอาทิตย์จึงส่องไปไม่ถึง แต่ก็ไม่เคยมืดมิดนะคะ มีแสงสว่างจากรัศมีกายของเทวดา ส่องทั่วทั้งภูมินี้ให้สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา เมื่อครั้งจะดูว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน จะดูได้จากดอกไม้ทิพย์ หากดอกไม้บานแสดงว่าเป็นเวลารุ่งเช้า หากดอกไม้หุบเป็นเวลากลางคืน การจุติบนสวรรค์ชั้นยามา คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญไว้มาก เพราะอยากจะสืบทอดและรักษาประเพณีแห่งความดีงามนั้นไว้ ทำนองว่าวงตระกูลสร้างความดีไว้อย่างไรก็จะรักษาประเพณีไว้เช่นกัน บรรพบุรุษทำมาอย่างไรก็จะทำเช่นนั้น ทำกันตามประเพณีทำตามเป็นธรรมเนียม เช่น ปู่ย่าสร้างโบสถ์บำรุงวัด สร้างพระประธาน เราผู้เป็นลูกหลานก็ทำตามนั้น หรือตัวอย่างเช่น พระภิกษุสงฆ์ที่รักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ตามธรรมเนียมปฏิบัติของพระที่ต้องมีหน้าที่รักษาพระพุทธศาสนา เมื่อละโลกไปแล้วส่วนใหญ่จะบังเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ สุดท้ายนี้อาจารย์อยากให้ทุกท่านหมั่นสร้างความดีสะสมไว้ให้มากนะคะ เมื่อละโลกไปแล้วจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ อาจารย์ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่อยากจะถ่ายทอดและอยากบอกต่อ อย่างไรถ้าชอบคลิปของอาจารย์รบกวนกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ